ท่านไม่ได้ถูกไปทั้งหมดหรอก แต่ท่านถูกเป็นส่วนใหญ่
<chuckles> ไม่ถูกไปทั้งหมดนะคะจะถูก
แล้วถ้าพลาดปุ๊บท่านรีบแก้เท่านั้นเอง ท่านจะแววไวในการแก้ท่านจะหมดวิบากเร็วท่านจะแก้เร็ว ท่านไม่ถูกไปทั้งหมดหรอกพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ถูกไปทั้งหมด ท่านยังไม่เก่งเท่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ถูกไปทั้งหมดแหละการประมาณ การงานต่างๆท่านจะยอดเยี่ยมที่สุดละ พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านจะมีพลาดบ้างแต่ท่านถูกเป็นส่วนใหญ่ท่านไม่ถูกไปทั้งหมดหรอกพระโพธิสัตว์แต่ท่านถูกเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วถ้าท่านพลาดปุ๊บท่านจะแก้เร็ว ถ้าท่านพลาดปุ๊บพอวิบากหมดท่านเห็นปุ๊บเห็นข้อผิดพลาดปุ๊บท่านจะแก้เร็ว ท่านจะแววไวในการแก้ เพราะฉะนั้น เชื่อท่านเร็วดีที่สุดเร็วที่สุดแต่ต้องให้ข้อมูลกันเต็มที่นะแสดงความเห็นกันเต็มที่แล้วก็ ท่านว่าไงรีบเอาตามนั้นเลยหนึ่งหมูว่าไงรีบเอาตามนั้นสองผู้นำว่าไงรีบเอาตามนั้นเลยแล้วก็ประเมินผล ทีนี้กล้าทดลองเราจะเร็วที่สุดไม่งั้นมันช้าอย่างนั้นทดลองแล้วก็ประเมินผลถ้ามันดีทำต่อถ้าไม่ดีเลิก มันรีบทำรีบรู้ รีบต่อถ้ามันดีรีบเลิกถ้ามันไม่ดี
ค่ะ
นั่นแหละ
รีบทำรีบรู้รีบต่อแล้วก็ รีบเลิกนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้พี่น้องมาทำกิจกรรมสอดคล้องกับในพระไตรปิฎกที่ท่านอาจารย์ยกนะคะวันนี้สังเกตได้ว่าด้านบนนะคะจะมี ดวงจันทร์สาดส่องนะคะซึ่งท่านอาจารย์เคยยกพระไตรปิฎกเกี่ยวกับธรรมิกสูตรนะคะเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเชื่อผู้นำที่มีศีลธรรมนะคะดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็จะ ส่องแสงนะคะท่านอาจารย์เห็นว่าไงบ้างคะ
ก็ถูกตามที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละถูกต้องแล้วพากันปฏิบัติศีลธรรมให้ถูกตรง
ค่ะ
ก็จะเกิดความเจริญขึ้นหรือการงานก็ประมาณให้พอเหมาะถ้ามันพลาดก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเพราะทุกคนมีวิบากอยู่แล้วมันก็มีพลาดได้บ้างอยู่แล้ว
มันจะจมเหมือนเดิม
นะแต่พลาดเราก็ถือว่าใช้วิบากแล้วก็พร้อมปรับเปลี่ยนมันก็เจริญขึ้น
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ตามนั้น สาธุ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วพระโพธิสัตว์ก็คือฝึกฝนโลกาภิทูล ในประเด็นที่อาจารย์บอกว่า
ถ้าเกิดว่าเรานะคะเชื่อผู้นำมีศีลมีธรรมนะคะตามที่ท่านอาจารย์เคยสอนไว้นะคะ
จริงๆท่าน ถ้าโพธิสัตว์ที่
ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็จะ
บำเพ็ญมากๆจริงๆท่าน ถูกมาหมดนั่นแหละท่านรู้มาหมดแล้วแต่ว่า
ส่องแสงแล้วก็
วิบากมันจะบัง
แต่อันเนี้ย
เป็นเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องง่ายๆท่านรู้มาหมดแล้วล่ะ
จะเอาดิน
เรื่องวัตถุเรื่องอะไร ท่านจะง่ายๆท่านจะรู้หมดแล้วล่ะแต่ว่ามันจะมีวิบากบังเฉยๆ พอหมดวิบากท่านก็รู้ปุ๊บๆๆขึ้นไป
แล้วคำ
จนเรื่องการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นแหละที่ท่านจะต้องประมาณให้เก่งให้เก่ง
แล้วการที่แบบ
ฝึกไปเรื่อยๆ
เชื่อเนี่ยมันมีสองอย่างเชื่อด้วยปัญญา กับเชื่อด้วยศรัทธา
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันมีสองอย่างด้วย
ใช่ ใช่เราจะเชื่อแบบไหนนะแต่ว่าเชื่อคำเดียวเนี่ยแต่ด้วยศรัทธาหรือด้วยปัญญาอีกเรื่องนึง
ทีนี้ฝึก เป็นอะไร
ค่ะ ธรรมะช้างแปลงนะคะ
ถ้าไวอ่ะเราจะ
เชื่ออย่างมีปัญญาเนี่ยจะแววไวพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน เชื่ออย่างศรัทธางมงายอย่างนั้น <laughs> มันเสียหายแล้วก็ยังไม่ปรับไม่เปลี่ยนเชื่อแบบศรัทธา เชื่อแบบปัญญาเนี่ยก็เชื่อแล้วก็พร้อมทดลอง
ที่ยืนนะ
ค่ะ
พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน
ยืนตรงนี้หน่อยนะ
เป็นสัจจะ
ค่ะ ต้องเชื่อแบบมีปัญญานะคะ ที่เราจะเรียนรู้แล้วก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ <chuckles>
เหมือนไอ้นี่เลยนะ
จ้ะ
เหมือนเกียร์รถเมล์อ่ะเหมือนเกียร์รถเมล์ที่มันยาวๆที่คันเขาโยกมาโยกมา
นี่คือธรรมะดีๆค่ะ ในทุกวันนะคะ ท่านอาจารย์จะ ทำกิจกรรมไปด้วย แล้วก็ให้ธรรมะกับพี่น้องเราไปด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ไปไม่เป็นไร ไม่ไปไม่เป็นไรรื้อขึ้นเล็ก
ค่ำคืนนี้ก็มีธรรมะดีๆนะคะที่ท่านอาจารย์ได้
รื้อ ขึ้นให้หมดเลยรื้อพลาสติกรื้ออะไรขึ้นให้หมดเลย
บอกกล่าวไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราขุดดินลงมามันก็ไป
ให้รีบเชื่อผู้นำ
อ๋อ ตรงนี้ได้อีกแปลง
แล้วก็มีปัญญาที่จะเรียนรู้ค่ะ พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนค่ะ
ข้างล่างเป็นดินทรายเลย แปลงนี้มันจะยากมันหนุบหนับหนุบหนับ
หนับหนับนะ
ใช่ พี่ก็ได้แปลงบังเอิญได้แปลงหนุบหนับ แปลงหนุบหนับ ได้ที่อาจารย์สอน พยายามจำเอาไว้
เดี๋ยวเขาไม่เอาตะกบเลย น้ำไป ทำไม่ได้
อ๋อ
ตักดินออกมาไหมครับอาจารย์ ไม่ต้องนะครับ เกลี่ยเสมอนะครับ
เอาดินออก เหมอยากมาก
ธรรมะช้างแปลงค่ะ ในวันนี้